คุย
วิดีโอ
คุยกันเลยอ่ะวัน
เออ
เอายังไง
นี้เป็นวันรัฐธรรมนูญวันที่10นะคะ
เออ
มันเป็นยังไงล่ะ
หลาน หลานสาวมาเยี่ยมคุณย่าหลานช่วยเอาหน้ากากลงหน่อยค่ะนิด
ร้าน
มัน
นึง
ดีใจ
ลืม
นิดนึงเออเผยความงามหน่อย
ดีใจจังเลย
คุณย่า
โอ้ยดีใจจังโว้ย
คุณย่าดีใจไหม
มีเงิน
ดีใจมากบอกเขาสิ
เยอะเลยนะ
ได้ค่าขนมนะวันนี้
ดีใจได้เงินเยอะ
บอกนี่เหรอเออ
เออใช่ดีใจได้เงินเยอะเขาบอก
ดูหน้าตาเขาว่า
ดูหน้าตาที่สดชื่นจ้ะ
ยิ่งจนอยู่
โจรที่ไหน
นี่
เดี๋ยว
จนอยู่
นี่ไม่ให้พูด
มีเงิน
เขาไม่
คำว่า
หนัก
ให้บอ
คำ
จน
กว่า
เข้าไป
เดี๋ยว
ว่าจน
โจร
มกราเดี๋ยวจะพานัดน้อง
ไม่มีหรอก
เออ
กันมันมาหานะ
ฮะ
เดี๋ยวมกราจะนัดน้องกันเจแปนจอยมาหา
ครอบครัวครอบครัวมา
เมื่อไหร่อ่ะ
ครอบครัวระยองน่ะนะ
ครอบครัว
อ่ะช่วยบอก
อืม
เดี๋ยวนี้เหรอ
หน่อยว่าน้องกันเป็นใคร
เออน้องกันเป็นใครอี
วันอะไรอ่ะ
มาเดือนหน้าเจ้ากันเป็นใครใครอะเจ้ากันน่ะ
เออ
ใคร
เจ้ากันคือหลานใคร
เจ้ากันเป็นใคร
ก็น้องจะเก่งอ่ะ
เออหลานใครล่ะ
ฮะ
หลานใคร
หลาน
หลานใคร
นาง
ปู่ย่าตายายนี่เหรอ
เอ้า หลานนางม่วยบอกไป
เออ
เออ
หลาน
เออเออ
ตัวเองอะชื่ออะไร
นะ
ตัวเองอะชื่ออะไร ตัวเองเนี่ยชื่ออะไร
สวยอะไร
อีชื่ออะไรชื่ออีชื่อ
ตัวเองเนี่ยชื่ออะไรเนี่ยตัวเอง
ย่าน่ะชื่ออะไร
อะไร
ชื่อจริงชื่อว่าอะไร
อ๋อชื่อจริงเนี่ยเหรอ
เออใช่
เออ
นางม่วย
มวย
นางม่วยวิมล
นี่ก็ยังจำวิมลได้
นามสกุลอะไร
ไม่
ไทยแก่นแก้ว
กัญญาชีวิตหรืออะไร
กัญญาชีวิต <laughs> กัญญาชีวิต นามสกุลใหม่
งาน
กัญญาชีวิตเหรอ
อยู่ดีมีสุข
เออ
เออ
เจริญเจริญ
รู้เรื่องไหมเนี่ย
ขอให้ร่ำให้รวย
อืม
หน่อย
อืม กัญญาชีวิตนามสกุล
กันยาชีวิต
มี
เอ๊ะเอามาจากไหนเนี่ยไม่เคยได้ยิน
ไม่รู้ไม่รู้ไปเอามาจากไหน
เออไม่รู้มาจากไหน